เมื่อพูดถึงคำว่าทีมชาติไทยสำหรับใครหลายคนนี่ไม่ใช่เพียงคำที่อธิบายชุดนักกีฬาที่ทำหน้าที่แข่งขันในนามประเทศไทยเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง ความภาคภูมิใจและความผูกพันที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการพลังใจและความร่วมมือของทุกคนมากที่สุด คำว่า เจอกันเมื่อชาติต้องการ จึงไม่ใช่ประโยคธรรมดาแต่มันคือประกาศแห่งศรัทธาและความทุ่มเทของเหล่านักกีฬาชาวไทยทุกคนที่พร้อมจะลงสนามเพื่อชาติอย่างเต็มกำลัง และทั้งหมดนี้ยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อซีเกมส์ 2025 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพได้กลายเป็นประเด็นระดับชาติเพราะรัฐบาลไทยอนุมัติงบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทเพื่อเตรียมการทั้งหมดสำหรับทัพนักกีฬา การฝึกซ้อมการพัฒนาโครงสร้างและภารกิจเบื้องหลังจำนวนมหาศาลที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนนะว่า เงินจำนวนนี้จริงๆแล้วถูกใช้ทำอะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไรต่อผลงานของทีมชาติไทยในเวทีซีเกมที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทุกครั้งที่มีมหกรรมกีฬาระดับภูมิภาค ความคาดหวังจากแฟนกีฬาชาวไทยมักสูงเกินกว่ามาตรฐานทั่วไป เพราะซีเกมไม่ใช่แค่เวทีแข่งขัน แต่มันคือสนามที่คนไทยเชื่อว่า ต้องคว้าอันดับหนึ่ง หรืออย่างน้อย ต้องอยู่ในกลุ่มชาติที่ดีที่สุด จึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อมีข่าวเรื่องงบ 2,000 ล้านบาททั่วโซเชียลต่างตั้งคำถามว่าเงินจำนวนนี้ไปอยู่ส่วนไหน ใช้ทำอะไรทำไมต้องเยอะขนาดนี้แอลมันจะคุ้มค่ากับเหรียญทองที่คนไทยอยากเห็นหรือไม่ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือเบื้องหลังความสำเร็จของทีมชาติ ไม่ได้มีแค่นักกีฬาแต่มีระบบการบริหารจัดการที่ซับซ้อน โครงสร้างสนับสนุนหลายชั้นเจ้าหน้าที่นับพันรวมถึงการเตรียมทีมล่วงหน้าหลายปี เพื่อให้วันที่นักกีฬาไทยก้าวลงสู่สนามนั้น ทุกฝีก้าวถูกวางแผนมาอย่างละเอียดที่สุด เริ่มจากการคัดเลือกนักกีฬาทั้งทีมฟุตบอลทีมฟุตซอลทีมวอลเลย์บอลทีมมวยสากลสมัครเล่นยกน้ำหนักกรีฑาแบดมินตันไปจนถึงกีฬาที่คนไม่ค่อยรู้จักอย่างหมากล้อม คูราชหรือกีฬาพื้นบ้านบางประเภททุกชนิดมีการเตรียมการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยงบส่วนหนึ่งถูกใช้ในการตั้งค่ายเก็บตัวทั่วประเทศ ทั้งที่ศูนย์กีฬาแห่งชาติหัวหมากมวกเหล็กเชียงใหม่พัทยารวมถึงการส่งนักกีฬาบางประเภทไปเก็บตัวต่างประเทศในโปรแกรมพิเศษ เช่นแบดมินตันไทยที่ต้องซ้อมในศูนย์ฝึกระดับโลก หรือมวยสากลไทยที่ต้องบินไปสปาริงกับตัวท็อปของเอเชียเพื่อเพิ่มประสบการณ์การแข่งขัน การเก็บตัวของแต่ละชนิดกีฬาไม่ได้เป็นเพียงการฝึกซ้อมตามตาราง แต่มีทีมเวชศาสตร์การกีฬานักโภชนาการนักจิตวิทยาการกีฬานักกายภาพบำบัดครูฟิตเนสดูแลความแข็งแรงรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติและการวิเคราะห์ข้อมูลการแข่งขัน มีการใช้เทคโนโลยีใหม่เช่นกล้องจับความเร็วเซ็นเซอร์ติดตามการเคลื่อนไหวโปรแกรมวิเคราะห์จุดบกพร่องและแผนโภชนาการส่วนตัวที่ออกแบบให้แต่ละคนมีสภาพร่างกายเหมาะสมที่สุด ในหนึ่งค่ายเก็บตัวของนักกีฬาไทยแต่ละชนิดกีฬา ต้องใช้งบหลายสิบล้านบาทต่อรอบ และในแต่ละปีมีการฝึกหลายรอบตามโปรแกรมของแต่ละสมาคม เมื่อรวมทุกชนิดกีฬาเข้าด้วยกัน งบหลักพันล้านจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริง นอกจากนั้นยังต้องรวมงบสนับสนุนการเดินทางไปแข่งขันอุ่นเครื่องนอกประเทศ ค่าตั๋วเครื่องบินเป็นหมู่คณะค่าที่พักระดับมาตรฐานนักกีฬาค่าจัดหาอุปกรณ์และชุดแข่งขันที่ออกแบบให้ตรงตามมาตรฐานระดับสากล หลายคนอาจคิดว่าชุดแข่งขันธรรมดา แต่จริงๆ แล้วนักกีฬาต้องใช้ชุดพิเศษที่สามารถยืดหยุ่น ช่วยระบายอากาศลดแรงต้านมีคุณสมบัติแบบเดียวกับที่แข่งขันระดับเอเชียนเกมหรือโอลิมปิก ซึ่งราคาต่อชุดสูงมาก โดยเฉพาะกีฬาที่ใช้ชุดเฉพาะทาง เช่นว่ายน้ำกรีฑามวยปล้ำหรือจักรยานงบส่วนนี้แม้แต่ละสมาคมต้องจัดสรรอย่างเข้มงวด แต่ก็ยังรวมไปถึงรองเท้า สนับแข้งถุงมืออุปกรณ์ฟื้นฟูและเวชภัณฑ์ต่างๆ ที่ต้องสำรองไว้ตลอดการเก็บตัว นอกจากนี้งบประมาณจำนวนมากถูกใช้กับสิ่งที่แฟนกีฬาไม่เคยเห็นบนหน้าจอ เช่นค่าแพทย์ประจำทีมค่าอุปกรณ์วัดค่าร่างกาย MRI ตรวจสมรรถภาพรวมถึงการดูแลรักษาอาการบาดเจ็บตามมาตรฐานโลก ซึ่งในช่วงการเตรียมทีม 6-12 เดือนก่อนซีเกมทีมแพทย์ต้องทำงานหนักกว่านักกีฬา เพราะต้องตรวจเช็คสภาพร่างกายทุกสัปดาห์เพื่อไม่ให้มีนักกีฬาบาดเจ็บก่อนทัวร์นาเมนต์ นี่ถือเป็นความลับที่หลายสมาคมไม่ค่อยเปิดเผย เพราะอาการบาดเจ็บของนักกีฬาชั้นนำเป็นข้อมูลลับสุดยอดที่คู่แข่งจะไม่รู้เด็ดขาด เรื่องสำคัญอีกอย่างคือค่าตัวของสตาฟและโค้ชทั้งโค้ชไทยและโค้ชชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชฟุตซอลระดับโลกที่มาคุมทีมไทย โค้ชวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่หรือโค้ชกรีฑาจากยุโรปที่ถูกจ้างมาเพื่อยกระดับความเร็วของลู่วิ่งไทย ค่าแรงของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้อยู่ในระดับหลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือน หลายคนอาจคิดว่าแพงแต่ฝีมือของพวกเขาคือสิ่งที่ทำให้ทีมไทยสามารถแข่งขันกับเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือมาเลเซียได้อย่างสูสี ยิ่งไปกว่านั้นเงินจำนวนมากยังถูกใช้จัดเวิร์กช็อปด้านจิตวิทยาการแข่งขัน ที่ช่วยให้นักกีฬาไม่ตื่นสนามไม่เครียดไม่กดดันและรับมือกับเสียงแฟนบอลคู่แข่งในสนามได้ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลและฟุตซอลที่มักต้องเจอแรงกดดันมหาศาลเมื่อเล่นในบ้านคู่แข่ง นอกจากนี้ยังรวมถึงค่าเช่าอุปกรณ์ฟื้นฟูระดับโลก เช่นเครื่องแช่เย็น CRYO ห้องออกซิเจนแรงดันสูง และโปรแกรมกายภาพเฉพาะบุคคลที่ช่วยให้นักกีฬาฟื้นตัวภายใน 24 ชั่วโมงหลังการซ้อมหนัก อีกด้านหนึ่งของงบประมาณคือเรื่องระบบข้อมูลและการวิเคราะห์คู่แข่ง โดยทีมวิเคราะห์ข้อมูลต้องเก็บข้อมูลของฝั่งตรงข้ามทุกรายละเอียด ตั้งแต่สถิตินักกีฬาตัวเลขเฉลี่ยในการแข่งขันแท็กติกที่ใช้บ่อยจุดอ่อนจุดแข็งวิดีโอการแข่งขันย้อนหลังและข้อมูลภายในที่บางครั้งต้องซื้อมาจากบริษัทข้อมูลกีฬาระดับโลก ซึ่งมีราคาสูงมากแต่ข้อมูลเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้โค้ชช่วยทีมไทยออกแบบแผนการแข่งขันให้เหนือกว่า เงินจำนวนหนึ่งยังถูกใช้สนับสนุนนักกีฬาระดับเยาวชน เพื่อสร้างทีมสำรองหรือทีมต่อยอดในอนาคต เพราะในซีเกมไม่ใช่ทุกคนจะสามารถแข่งขันได้ทุกครั้ง บางคนต้องผ่านการฝึกจากชุดเยาวชน การสร้างไพปลายของนักกีฬาหน้าใหม่จึงเป็นเรื่องสำคัญ และต้องใช้งบลงทุนหลายปีเพื่อสร้างฐานรากให้แข็งแรง เช่นโปรแกรม U23 ในฟุตบอลหรือเยาวชนพิเศษในกรีฑายิมนาสติกและเทควันโด อีกส่วนที่แฟนกีฬาหลายคนยังไม่รู้คือ งบประมาณจำนวนมากถูกใช้ในด้านสวัสดิการ เช่นค่าตอบแทนรายเดือนของนักกีฬาค่าที่พักค่ากินอยู่ค่าจ้างพนักงานดูแลสนามรวมถึงค่าประกันอุบัติเหตุระดับสูงสุดที่ต้องครอบคลุมตั้งแต่ซ้อมจนถึงวันแข่งขัน เพราะกีฬาบางชนิดมีความเสี่ยงสูงมาก เช่นยิมนาสติกจักรยาน BMX หรือมวยสากลการดูแลหลังบ้านจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและใช้ค่าใช้จ่ายมากจนอาจไม่เคยถูกหยิบยกในข่าวทั่วไป เมื่อรวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน เงินจำนวนกว่า 2,000 ล้านบาทที่รัฐใช้นั้นไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายแต่ถูกแบ่งสัดส่วนอย่างรอบคอบเพื่อเป้าหมายเดียวคือ ความสำเร็จของชาติ และการสร้างพลังใจให้คนไทยทั้งประเทศได้ภูมิใจอีกครั้ง เมื่อธงไตรรงค์ถูกชูสูงบนโพเดียมซีเกม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในทั้งหมดนี้ ไม่ใช่งบประมาณไม่ใช่เครื่องมือล้ำสมัยไม่ใช่ค่ายเก็บตัวหลายล้านบาทสิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจของนักกีฬาไทยทุกคนที่รู้ว่า พวกเขาไม่ได้ลงสนามเพื่อตัวเอง แต่ลงเพื่อประเทศชาติและคนไทยทุกคนที่เฝ้าดูอยู่ทางบ้าน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคำว่า เจอกันเมื่อชาติต้องการ ถึงทำให้หลายคนขนลุกเพราะมันคือคำประกาศที่ไม่ได้พูดเล่น มันคือสัญญาที่นักกีฬาทุกคนให้ไว้กับคนไทย ทุกหยดเหงื่อทุกแรงกายทุกความเจ็บปวดทุกน้ำตาบนสนามซ้อมล้วนเกิดขึ้นเพราะพวกเขารู้ดีว่า เมื่อเดินลงสู่สนามพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อชัยชนะ แต่เพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชายที่ต้องเจอแรงกดดันมหาศาล ฟุตซอลหญิงที่หวังเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงที่แบกรับความคาดหวังเต็มร้อย มวยสากลที่ต้องลุ้นเหรียญทองทุกครั้ง หรือกรีฑาที่เป้าหมายชัดเจนคือแย่งความเป็นหนึ่งในอาเซียนจากเวียดนาม ทุกกีฬามีความหมายและทุกเหรียญทองมีคุณค่ามากกว่าเงินที่ใช้เตรียมทีมหลายเท่า ท้ายที่สุดงบประมาณ 2,000 ล้านอาจดูเป็นตัวเลขใหญ่แต่เมื่อเทียบกับรอยยิ้มความสุขและความหวังของคนไทยทั้งประเทศเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยดังบนสนามซีเกม มันอาจมีค่ามากยิ่งกว่าที่เงินสามารถประเมินได้ และในปี 2025 นี้ทีมชาติไทยทุกชุดพร้อมแล้วพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลงสนามในวันที่ชาติเรียกหา และพร้อมที่จะทำให้คนไทยภูมิใจอีกครั้ง ไม่ว่าจะต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งแค่ไหน หรือแรงกดดันในสนามจะหนักเพียงใด พวกเขารู้ดีว่าทุกความสำเร็จไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือชัยชนะแห่งประชาชนชาวไทยทั้งประเทศที่ร่วมส่งแรงใจไปพร้อมกัน